จ้างพันหนึ่งก็ไม่ขึ้นหรอกจังหวะเนี้ย เหงื่อแตกเว้ยลูกค้าโทรมา ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลพ่อหนุ่มถึงแล้วใช่ไหม
ครับผมถึงแล้วครับ
ขึ้นมาส่งข้างบนได้เลย
ขึ้นไปข้างบนอ๋อได้ครับได้ครับขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคโลสำนักสงฆ์เวลานี้ สี่ห้าทุ่ม ทางนะขนาดมีไฟยังน่ากลัวนะทางโอ้โหกูโดนอีกแล้วที่ไหนเนี่ยโดนอีกแล้ว จ้างพันหนึ่งก็ไม่ขึ้นหรอกจังหวะเนี้ย เหงื่อแตกเว้ยลูกค้าโทรมา ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลพ่อหนุ่มถึงแล้วใช่ไหม
ครับผมถึงแล้วครับ
ขึ้นมาส่งข้างบนได้เลย
ขึ้นไปข้างบนอ๋อได้ครับได้ครับขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับโอเคครับ สาธุไอ้ไข่ ช่วยพ่อด้วยนะลูกนะ ดีผมเป็นคนไม่กลัวผีโอ้โหทางขึ้นคุณพระ มีแต่ป่าแต่อะไร เนี่ยทาง โอเคโอเคโอเค นี่สี่ทุ่มห้าสิบสองนาที
รับของครับ
ครับผม อ่ะนี่ครับลุงลุงครับ อันนี้ลุงสั่งแก๊ปบ่อยไหมครับเนี่ย
โอ้ลุงสั่งแก๊ปเป็นประจำ
อ๋อสั่งเป็นประจำเลยเหรอครับ
สั่งกาแฟมากินตลอดแหละ
สั่งกาแฟมากินตลอดดึกๆอย่างเงี้ยสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยนะครับ
ใช่ลุงก็เป็นสัปเหร่ออยู่นี่แหละ
อ๋อเคยโดนแบบยกเลิกงานบ้างไหม
มีบ้าง
อ๋อครับลุง ดึกๆดื่นๆอย่างนี้
กาแฟผสมทอรีน
กาแฟผสมทอรีน
มีวิตามินบี
อ๋อ
กินแล้วมันสดชื่นกระปรี้กระเปร่า
อ๋อ
กาแฟสำหรับคนกลางคืนอีหลีตัวนี้
ลุงก็เลยชอบกิน
แมนแมน
อ๋อครับเดี๋ยวผมผมกลับแล้วครับลุงบรรยากาศไม่ค่อยครับว่าไงครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เองไปช่วยยกของฝั่งนู้นนิดนึงดิอยู่อ่าอยู่หลังเมนฝั่งนู้นอะ
ไหนครับตรงไหนครับ
นิดเดียว
หลังเมนฝั่งนู้น
ใช่ของ
นิดเดียว
ของไม่เยอะหรอกนิดเดียวนิดเดียวใช่ใช่
ของมาเยอะ ลุงอยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
อยู่คนเดียว
อ๋อให้ผมไปช่วยยกของ
ใช่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แต่เราคนจริงก็เลยไม่ไปก็ไม่ได้เนาะแม่ง